จากธุรกิจเพาะพันธุ์ลูกนกกรงหัวจุกขาย สู่ยารักษาหวัดนก และกรงนกใบละหลักแสนบาท เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ที่ชมรมนกกรงหัวจุกสตูลเดินหน้าผลักดัน ปกป้องให้เกมกีฬาพื้นบ้านถูกต้องตามกฎหมายอยู่คู่สังคมไทย นกกรงหัวจุกจำนวนกว่า 30 ตัวที่นายสักกรินทร์ อังวรโชติ หรือโจท่าน้ำอายุ 38 ปี ได้เพาะเลี้ยงเพื่อขายให้กับผู้ที่ชื่นชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก โดยมีพ่อแม่พันธุ์สีขาวเผือกอมชมพู ที่รูปทรงสวยงาม และพ่อแม่พันธุ์ที่มีประสบการณ์ ผ่านสนามชนะหลายเวที รวมทั้งการทำยาหวัดนกขาย สร้างรายได้อีกหนึ่งทางให้กับผู้ที่ชื่นชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก นอกจากตัวนก อาหารนก ก็ยังมีสินค้าที่เชื่อมโยงกับนกกรงหัวจุก โดยเฉพาะกรงนกที่เหล่าบรรดาเซียนนก ที่มีกำลังทรัพย์มักจะซื้อไว้ประดับบารมี และให้นกได้อยู่อาศัย ด้วยผลงานที่มีฝีมือของช่างทำกรงนกจากหลากหลายพื้นที่ เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบกรงนก ให้สวยงามวิจิตรบรรจง เหมือนอย่างกรงนกใบนี้ที่มีราคาหลักแสนบาท ด้วยการใช้มุกประดับตกแต่งและแกะสลักลวดลาย แม้กระทั่งภาชนะใส่น้ำในกรงนก มีการใช้ถ้วยเบญจรงค์ บ้างก็ใช้ถ้วยทำจากหินอ่อน หรือถ้วยทำจากหยก ตกแต่งได้อย่างสวยงามทรงคุณค่า นายสักกรินทร์ อังวรโชติบอกว่า เสียงที่ไพเราะ รูปทรงที่สวยงาม ทำให้ตนหลงใหลนกกรงหัวจุก มาตั้งแต่เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงปัจจุบัน ยิ่งหลงใหล รักและชื่นชอบ การเพาะเลี้ยง การแข่งขัน การทำยารักษา รวมทั้งการครอบครองกรงนกจากความชื่นชอบ พร้อมยอมรับว่าเห็นด้วยหากจะมีการเอาจริงเอาจัง หรือเอาผิดคนที่จับนกในป่ามาขายหรือแข่งขัน แต่ส่วนตัวเห็นว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันนกกรงหัวจุกสามารถเพาะเลี้ยงได้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างมูลค่าให้กับหลากหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้อง อาทิเกษตรกรที่หาผลไม้อย่างกล้วยและมะละกอมาขาย กลุ่มที่ชื่นชอบเลี้ยงนก กรงนกที่เห็นถึงความสวยงามด้านงานฝีมืออันทรงคุณค่า เสมือนการสะสมทองคำ เพราะราคาและฝีมือของช่างยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับกรงนกอย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยว ไม่ต่างกับการแข่งขันกีฬาทั่วไป ทุกครั้งที่มีการแข่งขันนักกีฬาแข่งนกไม่น้อยกว่า 200 คน ที่ตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆ เกิดการกระจายรายได้ ที่พักโรงแรม เพราะเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการแก้ไข ปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากสัตว์ป่าคุ้มครอง ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการขับเคลื่อนให้มีการปลดล็อกจากพรบสัตว์ป่าคุ้มครอง ล่าสุดชมรมนกกรงหัวจุกจังหวัดสตูล และเครือข่ายทั่วประเทศ ได้ยื่นเรื่องขึ้นสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้ว ส่องใต้นิวส์รายงาน